สวัสดีค่ะมาเช็คพลังงานกันว่าช่วงนี้คนรอบตัวคุณมองคุณยังไง รู้สึกกับคุณยังไงบ้างนะคะ เป็นแรนดอมเนาะช่วงนี้พลังงาน รอบตัวไม่สิคนอื่นนะมองคุณเป็นคนยังไงเดี๋ยวขอดูตัวตนของคุณก่อนนะคะณตอนนี้ สี่คทาคุณก็เป็นคนที่มั่นคงนะ เป็นคนที่มั่นคงรักบ้านรักครอบครัวมีความรับผิดชอบนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความแบบ ทุ่มเทพอสมควรนะ อุ้ย เป็นคนที่โรแมนติกอ่ะ ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่โรแมนติกเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเอง นะคะเป็นคนที่รักความมั่นคงเป็นคนที่สร้างความมั่นคงนะคะ โดยแบบความรับผิดชอบ นะคะแล้วเป็นคนที่แบบ เติมเต็มความสุขเหรอ เป็นคนที่อยากใช้ชีวิตให้คุ้มค่านะ <laughs> ช่วงไหนก็ช่างแต่ตอนนี้พลังงานคุณเป็นอย่างนี้แล้วคุณนะคะก็ชอบพัฒนาตัวเองนะคะชอบศึกษาหาความรู้คุณเป็นคนที่แบบว่า มีอะไรดีๆอยู่เสมอ มีอะไรที่แบบว่า นั่นอยู่เสมอเจ๋งๆอยู่เสมอแล้วเป็นคนที่มีแบบ อุปกรณ์จากจักรวาลก็คือหนึ่งดาบนะคะเป็นอาวุธแสดงว่าคนที่ได้เจอ คลิปนี้นะคะจักรวาลเนี่ยจะให้คุณรู้ inner ของคุณอะเป็นคนที่มีศักยภาพมากๆมี potential มากๆที่จะสร้างชัยชนะ นะคะของคุณมันอยู่ในกำมือของคุณนะคะ บางครั้งเราจะได้ยินว่าเฮ้ยโชคชะตากำหนดมาแล้วอะไรยังไงจะเกิดขึ้นกับเราอย่างเงี้ยแต่อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณสิ่งที่คุณจะทำได้ดีที่สุดคือการใช้ชีวิต ให้มีความสุขเท่านั้นเอง ในเวของเราโดยที่ไม่ทำร้ายใคร นะ สี่เหรียญนะคะเป็นคนที่วางแผนเก่งรอบคอบนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองได้แต่เป็นคนที่สไตล์แบบว่า อนุรักษ์นิยมนิดนึงอะตัวเราเองมาดูว่าช่วงนี้คนอื่นมองคุณเป็นคนยังไงคะ ช่วงนี้รอบตัวคุณมองคุณเป็นคนยังไงว้าวพลังงาน สื่อสารเก่งนะ ช่วงนี้คุณเองอาจจะเป็นคนที่แบบกระฉับกระเฉงหน่อยนะคะเป็นคนอบอุ่นเป็นคนที่แบบว่า ดูแบบรักครอบครัวอบอุ่นเป็นคนที่แบบว่ามั่งคั่งร่ำรวยมีเงินนะคะอุ้ยตอง10มาเลย นะ ช่วงนี้คุณอาจจะแบบว่าคนอื่นอาจจะมองคุณว่าคุณแบบทุ่มเทจริงจังกับการงานนะคะ ความรับผิดชอบหลายคนในนี้อาจจะเป็นผู้นำของครอบครัวผู้นำขององค์กรหรือว่ามีหน้าที่ต้องดูแลอะไรเยอะแยะมากมายหรือเป็นนายของตัวเองก็ได้นะคะ คนรอบตัวมองคุณอาจจะเฮ้ยทำไมต้องแบบบีซี่อยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่สไตล์แบบเชิงรักสันโดษหน่อยนะเข้าถึงยาก นะคะแต่เป็นผู้ใหญ่นะคะรักสันโดษเข้าถึงยาก เป็นคนที่ มีอะไรนะ มีพื้นฐานอะที่มั่นคงนะคะมันเลยทำให้แบบว่าคนอื่นให้เกียรติเราอะ แต่คุณเองอะ จะเป็นคนที่นอกจากโลกส่วนตัวแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่ introvert ไม่งั้นก็ชอบอยู่คนเดียวหรือคนอื่นรอบตัวอาจจะมองคุณว่าบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่า ขี้เหงาหรือในทิศทางของขี้เหงาอะเย่อหยิ่งอย่ามายุ่งกับฉันช่วงนี้ไม่อยากจะสุงสิงกับใคร โหมดแบบโหมดฤาษีก็โหมดฤาษีโหมดแบบว่า อะไรนะศาลาคนเศร้า <laughs> ไม่ใช่โหมดแบบก็อยากอยู่คนเดียวก็อยู่คนเดียวอย่างเงี้ย นะคะ แต่คุณน่ะช่วงนี้น่าจะโฟกัสทุ่มเทที่การงานนะคะหรือว่าศึกษาหาข้อมูลเรียนรู้อะไรบางอย่างตลอดเวลานะคะ มาดูว่า คนที่ อยู่รอบตัวคุณนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณในช่วงนี้ อ้าวเขารักคุณนะโดยเฉพาะคนรักของคุณนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นคนทางไกล หรือบางคนเจ้านายหรือเปล่าเนี่ย คนรอบตัวคุณอาจจะ คุณมีแรงดึงดูดนะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะมีความเป็นผู้นำสูง แต่บางทีแบบด้วยความแบบสุขุมของคุณบทจะนิ่งก็นิ่งมาเลยแบบ คุณดูเป็นผู้ใหญ่คุณดูแบบว่าจริงจังอ่ะบางครั้ง นะคะแต่ช่วงนี้เหมือนคุณจะเงียบไม่สูงสิงกับใครแหละ โอ้เก้าเหรียญ เก้าเหรียญเหมือนคุณแบบ เป็นสไตล์แบบคุณพอใจ กับตัวเองอ่ะในเวของคุณคุณพอใจคุณแบบ เติมเต็มให้ตัวเองได้สไตล์นี้นะคะไม่ว่าจะอยู่คนเดียว แบบสไตล์ไหนของคุณคุณก็รู้สึกว่าคุณมีความสุขได้อะนะคะคนอื่นเลยมองเราอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแคร์คนอื่นสักเท่าไหร่นะช่วงนี้นะคะ อ่ะ ฉลาด นะคะคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดคุณเองเป็นคนที่แบบว่าปรับตัว อยู่เสมอนะคะแต่คุณจะเป็นคนที่มีเขาเรียกว่า มี พูดด้วยแล้วมันแบบมีเสน่ห์อ่ะ บางคนก็จะมีคำพูดที่น่าฟังบางคนก็จะมีแบบว่าพูดแล้วแบบว่าคำพูดของคุณ มันดูเหมือนให้อะไรข้อคิดอะไรดีนะเยอะนะอย่างเงี้ย แต่จะเป็นคนคุณจะเป็นคนที่แบบกระตือรือร้นนะคะ กระตือรือร้นแล้วแบบเวลาอยู่ด้วยอ่ะมันทำให้เขารู้สึกปลอดภัยอ่ะคนรอบตัวคุณนะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอก เนาะ มาดูว่าช่วงนี้มีพลังงานคนคิดไม่ดีอะไรกับคุณไหม มีอยู่ค่ะอุ้ยทำไมจนถามเรื่องนี้ขึ้นมามีคนคิดไม่ดีกับคุณไหมมีค่ะ คนนี้น่าจะเป็นกรรมเก่าของคุณนะ <laughs> เอา ทำไมเสียงหัวเราะฉันเป็นอย่างนี้ คนที่เคยผิดใจกันกับคุณส่องคุณอยู่อะตรงๆจบ คนที่คิดไม่ดีกับคุณ คือคนที่ผิดใจกับคุณ อกหักจากคุณหรือทะเลาะกับคุณนะคะ เขาวนกลับมาส่องคุณอีกค่ะ มาส่องทำเพื่อเผือกอะไร มาส่องเพื่อ ดูว่าคุณน่ะจะเป็นยังไงมั่งคั่งร่ำรวยไหมรุ่งเรืองไหมชีวิตไปถึงไหนแล้วเริ่มต้นใหม่หรือยังอะไรอย่างเงี้ยชีวิตดีกว่าฉันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้น นะคะ เหมือนแบบ สิ่งที่ บางคนก็แบบว่าคุณอาจจะเป็นแบบคนที่โดดเด่น ในวงสังคมใดสังคมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แวะมาส่องว่าแผนของคุณเป็นยังไงอย่างนี้ก็มี ดังนั้นถ้าอันนี้เกิดขึ้นต้องระวังคนที่แบบขโมยผลงานอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ขโมยผลงาน หรือว่า copy อย่างเงี้ยก็ได้ คนที่ชอบ copy เราอะไรอย่างเงี้ย มาดูว่า Spirit Guide เดี๋ยวเมื่อกี้ฉันเอาไพ่อะไรออกมา เอานี่ ขอ คำแนะนำให้คุณ3ใบ นะคะ กับพลังงาน ของคุณตอนนี้ ที่มาส่องเหรอ Moonlight ขึ้นมา Your circle are your circle your cycle are your strong not your weakness นะคะ แล้วก็ อย่าง Unicorn นะคะ Believe in your possibility for it believe in you อีกหนึ่งใบค่ะ One direct ขึ้นมา สิ่งแรก อันนี้อยากจะบอกคุณนะคะว่าวงจรของคุณคือจุดแข็งของคุณไม่ใช่จุดอ่อนของคุณนะคะ วงจร เหรอ เหมือนแบบรูทีนของคุณ ซิสเต็มของคุณอะไรเงี้ย เอาเป็นว่าช่วงเนี้ย สิ่งที่คุณทำนะคะ มันไม่ใช่แบบว่า อย่างเช่น คุณอยากจะอยู่ตัวคนเดียว คุณอยากจะแบบตัดความสัมพันธ์ที่ไม่ดี มันไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอนะคะ มันเป็นแบบ วงจรของชีวิตนะคะ แต่คุณเข้มแข็งที่สุดแล้ว ไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตาม นี่คือสิ่งที่จักรวาลเนี่ยอยากจะบอกคุณนะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้นะคะ อัศวิน อันนี้คือแบบคาถาขึ้นมาเลย ไม้กายสิทธิ์นะคะ ส่งทางเข้ามา ส่งทางเข้าของคุณไปที่นะ Tower Design อ๋อ ส่งพลังของคุณไปตามความปรารถนาอันแท้จริงของคุณนะคะ ความพลังของคุณความปรารถนาของคุณ ยูนิคอร์นคือจงเชื่อมั่นนะคะ เหมือนเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในแบบ รักในสิ่งที่มันเป็นไป เชื่อมั่นในตัวเองนะคะแล้วก็เหมือน เชื่อในอะไรที่มันเหมือนคล้ายๆแบบ ปาฏิหาริย์นะคะว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น มันเป็นไปไม่ได้หรอกแต่มันสามารถเป็นไปได้ ประมาณนั้นนะคะไม่ว่าคุณจะ กำลังรอคอยหรือกำลังอยู่ในแบบเหตุการณ์อะไรอยู่ก็ตาม เนาะเอาละค่ะนี่ก็จะเป็นแบบว่าแรนดอมให้คุณเป็นกำลังใจให้ขอให้โชคดีค่ะ